เมื่อคืนก็เป็นสาวน้อยเพชรลำโซม อันนี้งานพระธาตุพุทธิสงฆ์ครับพุทธิสงฆ์บุรีรัมย์มันขึ้นบุรีรัมย์ครับ งานพระเจ้าใหญ่แต่ว่ามันก็สิมีนาดูนหลายอยู่ครับนาดูนก็สิ เขา ประมาณ9คืนแต่ว่าอยู่นี่7คืน7คืนครับ มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับเสียงวิหคมื้ออื่นมื้อนี้อีสานนครศรีครับพี่น้อง เต้ยลานำกันเด้อภาพภูมิแอนไลครับเล่นจาก3 ทุ่มครับไปถึง6 โมงเช้าเต้ยลานำกันเด้อเล่นดีขนาดเลยครับอีสานนครศรีตอนนี้กำลังดัง มาแรงหมอลำมาแรงครับ หมอลำประมาณ300,000กว่าครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วครับเหลือ เล่นมื้อแลงครับอีสานนครศรี แน่นอนครับพี่น้องอีสานนครศรี เล่นดีขนาดเลย อีสานนครศรี หมอลำอีสานนครศรี เล่นจาก3 ทุ่มไปศูนย์เต้ยลานำกันเด้อพี่น้องบนอีสานนครศรี มันคักอีหลีครับพี่น้องภาพภูมิแอนไลท์ตอนนี้ได้510คนครับอีสานนครศรี ฝากติดตามด้วยนะครับมา คนเข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อมื้อแลงเจอกันครับ3 ทุ่มตรงครับสวัสดีครับ